คุณกำลังอยู่กับบทความโลกในมุมมองของ Value Investor โดยดอกเตอร์นิเวศน์ เหมวชิรวรากร วันนี้เสนอบทความเรื่อง Perfect Corner Perfect Storm ก่อนที่จะเข้าบทความนี้ผมมีเรื่องที่จะบอกกับทุกคนที่ติดตามข้อเขียนและผลการลงทุนของผมว่าผมถูกมิจฉาชีพจำนวนมากแอบอ้างชื่อว่าจะให้คำแนะนำการลงทุนหรือเปิดการอบรมแบบไม่คิดค่าใช้จ่ายและกระทำการอื่นๆอีกมากผ่านสื่อสังคมทุกรูปแบบเมื่อเหยื่อเข้าไปติดต่อก็จะถูกหลอกหลงให้เชื่อว่าเป็นตัวผมจริงๆและจะถูกโกงจนเกิดความเสียหายและในช่วงเร็วๆนี้ก็มีการเขียนบทความและการกล่าวอ้างว่าเป็นข้อเขียนและคำพูดของผมทั้งๆที่ไม่เป็นเรื่องจริงคนที่ทำอาจจะมีแรงจูงใจอะไรต่างๆรวมถึงเรื่องการเมืองที่เป็นประโยชน์กับตนเองแต่ทำให้คนเข้าใจผิดเกี่ยวกับตัวผมดังนั้นเพื่อให้ทุกคนรับทราบและไม่ตกเป็นเหยื่อหรือก่อให้เกิดความเข้าใจผิดเกี่ยวกับตัวผมผมขอเรียนว่าผมไม่มีหรือไม่เคยใช้สื่อสังคมของตนเองเพื่อติดต่อกับสาธารณชนผมไม่มีสื่อสังคมสาธารณะอะไรทั้งสิ้นผมเป็นคนโลว์เทคและไม่สามารถทำเครื่องมือดิจิทัลที่เป็นสื่อสังคมสมัยใหม่และไม่สามารถโพสต์ข้อมูลหรือข้อความอะไรทั้งนั้นบทความและรายการสัมภาษณ์ของผมนั้นจะสื่อถึงสาธารณชนผ่านสื่ออื่นๆที่เป็นสถาบันหรือหน่วยงานที่มีมาตรฐานและจรรยาบรรณสูงเท่านั้นดังนั้นถ้าพบข้อมูลหรือการโฆษณาประชาสัมพันธ์อะไรที่ไม่ตรงกับสิ่งที่ผมกล่าวข้างต้นก็ต้องสรุปว่ามันเป็นของปลอมอย่างแน่นอนไม่ต้องเข้าไปเกี่ยวข้องหรือสนใจครับบทความสำหรับวันนี้ของผมเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อ สี่ถึงห้า วันที่ผ่านมาคือเรื่องที่หุ้น เค ที ซี หรือบริษัทบัตรกรุงไทยตกลงมาแรงมากรวมแล้วประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในเวลา ห้า วันทั้งๆที่ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นกับการดำเนินงานของบริษัทและบริษัทก็ได้ออกมาประกาศด้วยว่าพื้นฐานและการประกอบการของบริษัทก็ปกติทุกอย่างซึ่งโดยในก็คือผลประกอบการไตรมาสสองของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่กำลังจะจบลงในไม่กี่วันก็น่าจะปกติการที่หุ้นตกลงมาอย่างแรงถึงพื้นติดต่อกัน สอง วัน พร้อมๆกับปริมาณการเสนอขายจำนวนหลายร้อยล้านหุ้น คิดเป็นเงินหลายพันล้านบาท โดยที่ไม่มีผู้เสนอซื้อเลยนั้น แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าหุ้นถูก force sell หรือถูกบังคับขาย เนื่องจากคนที่ซื้อหุ้นด้วยมาจิ้นจำนวนมาก และมีหนี้กับโบรกเกอร์หลักพันล้านบาทขึ้นไป ไม่มีเงินมาเติมเมื่อราคาหุ้นตกลงมาถึงจุดที่จะต้องถูกบังคับขายแล้ว สำหรับผมปรากฏการณ์หุ้น เค ที ซี นั้นเป็นกรณีของหุ้นที่ผมเรียกว่าเป็นหุ้นที่ถูก corner ที่ทำได้อย่างสมบูรณ์แบบ ไม่ใช่ว่าราคาขึ้นไปแบบสุดโต่งจนเห็นได้ชัดแบบหุ้นที่ถูก corner หลายๆตัวที่มีค่า พี อี สูงเป็นร้อยหรือห้าสิบเท่าในเวลาอันสั้น ว่าที่จริงคนส่วนใหญ่รวมถึงนักวิเคราะห์หุ้นแทบทั้งหมดต่างมองว่าหุ้น เค ที ซี มีพื้นฐานที่ดีเยี่ยมและราคาก็ไม่แพงและน่าจะโตต่อไปได้อีกมาก เหตุผลส่วนหนึ่งอาจจะมาจากราคาหุ้น เค ที ซี ที่ไม่เคยตกลงมาแรงเป็นเวลายาวนานหลายปี ในขณะที่แม้แต่หุ้นที่ยอดเยี่ยมระดับ super stock หลายๆตัว ต่างก็ทยอยตกลงมาอย่างต่อเนื่อง แม้ว่าผลประกอบการจะยังดีหรือดีกว่า เค ที ซี ด้วยซ้ำ แต่ภายใต้การ corner หุ้นที่สมบูรณ์แบบของ เค ที ซี นั้น มีจุดอ่อนที่การรองรับการซื้อ และถือหุ้น เค ที ซี ด้วยหนี้ มาจิ้น และการจำนำหุ้นจำนวนมหาศาล คร่าวๆน่าจะประมาณหนึ่งในสามของมูลค่าหุ้นที่เป็น free float ทั้งหมด หนี้จำนวนนี้ถูกแช่แข็งไว้ยาวนานมากน่าจะหลายปี เพราะสถานการณ์ตลาดและตัวหุ้นที่ไม่เอื้ออำนวย ปริมาณการซื้อขายหุ้นของตลาดที่ลดลงอย่างมาก และปริมาณการซื้อขายหุ้น เค ที ซี ที่ลดลงมากยิ่งกว่า คือลดลงเหลือแค่วันละหลักไม่เกิน หนึ่งร้อย ล้านบาทนั้น ทำให้การออกของหรือขายหุ้น เค ที ซี จำนวนหลายพันหรือหมื่นล้านแทบเป็นไปไม่ได้ และนี่คือปัญหาของการ corner หุ้น เค ที ซี ที่ต้องแตกลงเพราะการถูก force sell อย่างมโหฬารในวันที่เลวร้ายที่สุดของหุ้น มาดู story หรือเรื่องราวของหุ้น เค ที ซี กัน เริ่มตั้งแต่ฉากสุดท้ายก่อนที่ corner จะแตก ตรวจดูก็จะพบว่าผู้ถือหุ้นของบริษัทนั้น ชัดเจนว่าเป็นหุ้นที่กำลังอยู่ใน corner กล่าวคือผู้ถือหุ้นใหญ่ที่สุด หรือเรียกว่าเจ้าของที่จะไม่ขายหุ้นเลย ไม่ว่าราคาหุ้นจะขึ้นไปแค่ไหนก็ตาม ก็คือธนาคารกรุงไทย ถือหุ้นเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผู้ถือหุ้นรายใหญ่ที่เป็นกลุ่มที่เข้ามาถือหุ้นนานแล้ว และน่าจะเป็นกลุ่มที่ใช้มาจิ้นหรือกู้เงินมาจำนวนมาก จะด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม บางทีอาจจะเห็นว่านี่คือหุ้นสุดยอดที่กำลังจะโตมหาศาลในราคาที่ไม่แพง ก็เลยทำแบบ all in ซื้อหุ้นตัวเดียวด้วยเงินทั้งหมด และยังกู้หนี้เต็มอัตราเพื่อที่จะเร่งพอร์ตให้เติบโตขึ้นแบบทวีคูณ โดยอาจจะคิดว่าความเสี่ยงต่ำ กลุ่มนี้น่าจะถืออยู่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กลุ่มที่สามที่ถือหุ้นจำนวนมากอย่างมีนัยสำคัญก็คือกลุ่มสถาบันและนักลงทุนต่างประเทศ โดยเฉพาะที่เป็นกองทุน ถือหุ้นรวมๆกันประมาณน่าจะสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งการถือหุ้นของกลุ่มนี้บางทีอาจจะเป็นส่วนมากด้วย เป็นคนที่ถูกบังคับให้ซื้อและถือลงทุน เพราะเป็นกองทุนที่อิงดัชนี เช่นดัชนีหุ้นเซ็ตห้าสิบ หรือดัชนี เอ็ม เอส ซี ไอ Small Cap Index เป็นต้น รวมแล้วผู้ถือหุ้นใหญ่ทั้งสามกลุ่มข้างต้น ที่มีแนวโน้มจะไม่ขายหุ้น แม้ว่าราคาหุ้นจะขึ้นไปสูงเกินพื้นฐานมาก รวมกันแล้วถือหุ้นถึงเกือบ เก้า สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือหุ้นที่ถือโดยนักลงทุนรายย่อยแค่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอาจจะซื้อซื้อขายขายแนวเล่นหุ้นระยะสั้น ซึ่งก็ทำให้ปริมาณการซื้อขายต่อวันของหุ้นลดน้อยลง เหลือไม่กี่สิบล้านบาทต่อวัน ทั้งๆที่ Market Cap หรือมูลค่าตลาดของหุ้นนั้นอยู่ในระดับแสนล้านบาทมานาน ซึ่งในทางวิชาการถือว่าเป็นหุ้นที่มีสภาพคล่องต่ำ corner หุ้น เค ที ซี นั้นน่าจะเกิดขึ้นมานานหลายปีแล้ว จากข้อมูลผลประกอบการย้อนหลังไปยาวๆนั้น ก็จะพบว่าบริษัทเคยมีปัญหาขาดทุนต่อเนื่องหลังวิกฤตซับไพรม์ในปี สองพันเก้า จนถึงปี สองพันสิบสอง ก็เริ่มฟื้นตัวมีกำไรเล็กน้อย และหลังจากนั้นบริษัทก็กำไรมากขึ้นอย่างรวดเร็วและต่อเนื่อง จนถึงปี สองพันสิบเก้า บริษัทก็ทำกำไรถึง ห้าพันห้าร้อย ล้านบาท และ Market Cap แตะที่ หนึ่งแสนล้านบาท จากปี สองพันสิบสอง ที่มูลค่าของหุ้นอยู่ที่ประมาณ แปดพัน ล้านบาท หรือเป็นการเพิ่มขึ้นถึงเกือบ สิบสาม เท่าในเวลา เจ็ด ปี การเติบโตอย่างรวดเร็วนั้นคงทำให้นักลงทุนแห่กันเข้าไปซื้อหุ้น จนทำให้ค่า พี อี ของหุ้น เค ที ซี สูงถึง สิบแปดจุดสี่ เท่าในปีก่อนโควิด สิบเก้า ระบาด แต่ในช่วงเวลานั้นดูเหมือนว่าหุ้นกำลังถูก corner แล้ว เพราะหุ้นสถาบันการเงินขนาดใหญ่ เช่นหุ้นธนาคารพาณิชย์นั้น ก็ต่างก็มักมี พี อี ไม่เกิน สิบ เท่า แต่หุ้น เค ที ซี และหุ้น Finance ที่เน้นการปล่อยกู้ให้รายย่อยหลายแห่งที่โตเร็วกลับมีค่า พี อี ที่สูงกว่ามากกว่าเท่าตัว คือมีค่า พี อี ระดับ ยี่สิบ เท่าขึ้นไป และนั่นก็อาจจะเป็นเหตุผลว่าเมื่อโควิด สิบเก้า ระบาดในปี สองพันยี่สิบ และตลาดหุ้นตกลงมาอย่างแรง หุ้น เค ที ซี กลับปรับตัวขึ้นไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จาก Market Cap แสนล้านบาท เป็น หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาท ใหญ่กว่าแบงก์พาณิชย์หลายๆแห่ง ทั้งๆที่กำไรลดลง และต่ำกว่ากำไรของแบงก์ที่เปรียบเทียบกัน ค่า พี อี ของ เค ที ซี พุ่งขึ้นเป็น ยี่สิบเก้า เท่า corner หุ้น เค ที ซี สมบูรณ์แล้ว ราคาหุ้นอาจจะสูงเกินพื้นฐานที่ควรเป็นได้ถึง สาม เท่า เมื่อเทียบกับธุรกิจเดียวกันที่ไม่ได้มีการ corner เช่น ธนาคารพาณิชย์ที่ก็ทำธุรกิจบัตรเครดิตด้วยเช่นกัน ผลประกอบการ เค ที ซี ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด จนถึงปี สองพันยี่สิบสี่ ยังเติบโตขึ้นบ้าง แต่ก็ไม่ได้เร็วหรือสูงไปกว่าแบงก์ คือเฉลี่ยปีละประมาณ แปดถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ และมีแนวโน้มถดถอยลงเรื่อยๆ ในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา ซึ่งนี่ก็เป็นอาการแบบเดียวกับสถาบันการเงินอื่น ซึ่งเป็นผลมาจากปัญหาเศรษฐกิจของไทย ที่ถดถอยลงในช่วง สองถึงสาม ปีหลังนี้ ซึ่งก็ส่งผลให้หุ้นหลายๆตัว รวมถึงหุ้น Finance ที่ถูก corner มานานมาก แตก ราคาหุ้นตกลงมามาก บางครั้งแทบหายนะ หุ้น เค ที ซี เองนั้นต้องถือว่าสามารถประคองตัวไม่ให้ corner แตกได้นานมาก ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นว่าราคาของหุ้นนั้นดูเหมือนว่าจะไม่ได้แพงมากเหมือนกับหุ้น corner ที่อยู่ในอุตสาหกรรมอื่น และอาจจะเป็นเพราะว่าคนไม่เข้าใจว่าค่า พี อี จะสูงหรือไม่สูงนั้นต้องเปรียบเทียบกับหุ้นในอุตสาหกรรมเดียวกัน ฉากสุดท้าย corner หุ้น เค ที ซี ก็แตก ผมเองคิดว่าเหตุผลส่วนใหญ่เรื่องหนึ่งก็คือการที่ เค ที ซี ถูกถอดออกจากดัชนีอ้างอิง เอ็ม เอส ซี ไอ Global Standard Index เมื่อเดือนที่แล้ว ซึ่งส่งผลให้กองทุนต่างประเทศบางแห่งต้องขายหุ้นทิ้ง และจำนวนที่ขายอาจจะมากเกินกว่าที่ตลาดจะรับได้ เหนือสิ่งอื่นใดก็คือเม็ดเงินที่จะมารับหุ้น เค ที ซี ในภาวะตลาดแบบนี้คงไม่มีแล้ว พูดง่ายๆไม่มีโบรกเกอร์หรือสถาบันการเงินไหนจะให้กู้อีกแล้ว ดังนั้นหุ้นจึงถล่ม ราคาหุ้น เค ที ซี ตกลงไปจนมีค่า พี อี ต่ำกว่า สิบ เท่า ปันผลตอบแทนก็น่าจะเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ซึ่งสอดคล้องกับหุ้นอื่นๆในธุรกิจเดียวกัน สำหรับผมแล้วหุ้น เค ที ซี หลุดออกจาก corner แล้ว แต่ก็ไม่ได้เป็นหุ้นที่จะถูกกว่าปกติ ว่าที่จริงหุ้น เค ที ซี ก็ยังแพงกว่าหุ้นแบงค์ทั้งหลาย โดยเฉพาะ เค ที บี ซึ่งเป็นหุ้นแม่ที่มีค่า พี อี ไม่ถึง เจ็ด เท่า และปันผลถึงกว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ดังนั้นก่อนที่จะรีบเข้าไปเล่น เพราะคิดว่าหุ้นมีราคาต่ำกว่าพื้นฐานมาก ก็จะต้องระมัดระวังว่าหุ้นที่ corner แตกแล้วจะกลับสู่การ corner อีกครั้งนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายคุณสามารถติดตามรับฟังบทความเสียงประจำสัปดาห์โลกในมุมมองของ Value Investor โดย ดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร พร้อมข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจเกี่ยวกับการลงทุนได้ที่ Facebook เวียดนาม Value Investor เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เวียดนาม วี ไอ และ YouTube ที่ช่อง Vietnam วี ไอ ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับทีมงานนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนในการรับฟังบทความใหม่ๆครั้งต่อไปค่ะ